นี่เวรหรือกรรมคอยตามติดเรา เรื่อยไป คล้ายเงา เฝ้าหลอกหลอนเรา รุม ความรักช่างเหมือนเพลิงสุม ภาวะผวังคลั่งคลุ้ม หัวอกฉันกลุ่มกัดนอง โอ้ ความทุกข์ถมใจไกลกรอง ห้องใจฉันเขานั้นจอง เขาครองทุกห้องแล้วเอ่ย ไม่ว่างเว้น เหลือไว้ให้ใครเสียเลย ทุกวันใจฉันไม่เคย ที่จะลืมคิดถึงเขา ตราบนานแสนนานรักนั้นติดดิน ความรักครั้งหนึ่ง ยังซาบซึ้งเหมือนเก่า สู้ลี้หลีกเสียสุดใจ แล้วก็แทรกไม่เล่งเบา สีเศร้าเป่ามนอาจิน โอ้รักนี้มีมนต์อาถรรพ์ จึงหลงรักเขาเสียนั้นหลงเขาผูกพัน ทั้งชีวิต มอบความรักเขาไว้จนสิ้น รักล้นดวงใจจากจริง ทั้งชีวิตด้วยต้องมนตรา นี่เว